ランチสวยค่ะ กินทะเลกับคาราเกะเนาะคาราเกะจะไม่เอาไก่เนาะจะเป็นมากุโรโนคาราเกะเนาะแล้วก็ยากิถ้าอาโตโตริอาโนยังก่อนฮะทามาโกยากิค่ะแล้วก็นี่ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน นี่แม่จำพามาทอดไข่ ไข่ม้วนญี่ปุ่นเนาะทอดไข่ญี่ปุ่นนะคะเอาไปเลยค่ะสองฟองสองฟอง แม่ก็จะใส่มิรินลงไปค่ะใส่มิรินค่ะเหมือนน้ำเชื่อมเนาะค่ะทุกคนเนาะมิรินลงไปก็ซอสค่ะไม่ใส่ซ้ำนี่หรอกค่ะซอสญี่ปุ่นโอเคค่ะพอมันนัวแล้วค่ะแค่นี้เนาะจากนั้นเราก็คนเลยค่ะทุกคนจ้ะคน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 ของแม่เลยปิดไฟไว้รอจ้ะปิดไฟนี่จะเป็นคาราเกะมากุโรคาราเกะเนาะเดี๋ยวจะทำランチกันค่ะอาหารกลางวันค่ะมื้อนี้ไม่ได้ไปกินข้าวนอกบ้านค่ะที่ข้านก็จะกินแบบค่ะแต่แนวเก่าก็เบื่อเนาะโอ้ไงค่ะประมาณนี้ค่ะงั้นก็จะเอาน้ำมันมะกอกลงค่ะทุกคนจ้ะมะกอกเนาะจุ๊บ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 ไม่ชอบเยอะอะไรยังคะโอเคได้แล้วค่ะเอาไปสักหน่อยค่ะอืมนี่จะเป็นไข่แผ่นเนาะไฟอ่อนๆหน่อยนะคะมันมันจะไหม้ค่ะมันจะไหม้มันจะไม่ไม่ม้วนไม่สวยเนาะนี่ค่ะจังจะหันมาทางนี้เนาะนี่จ้ะจุ๊บโอเคแล้วแม่จันจะใส่นี่ค่ะใส่แฮมลงไปเนาะทุกคนเนาะแฮมเป็นแผ่นนะคะแฮมแบบแผ่นลงไปเนาะนี่ค่ะใส่ลงไปเนาะอืมอืมว้าวนี่ค่ะลงไปแล้วก็ชีสลงไปนะคะชีสลงไปจะเป็นชั้นในมาเลยเนาะนี่ค่ะชีสค่ะชีสลงไปค่ะมาแล้วพ่อกับลูกพ่อกับลูกมาแล้วค่ะโอเคตอนนั้นเราก็จะม้วนเลยนะคะไม่ใช่โอ้ยมันเริ่มนั้นแล้วคนเนาะอ่ามันเป็นอย่างนี้เนาะเริ่มไหม้แล้วค่ะนี่ค่ะอืม ไม่มันไหม้ค่ะ มันจะไม่สวยเท่าไหร่นะดังนั้นก็ใส่อีกค่ะ อืม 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 ตั้งไฟสักหน่อยค่ะ นี่มันจะหน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มาแล้วเหรอคะ นี่ค่ะ
おしっこ。
อ๋อก็ไปเยี่ยวตัวนั้นลูกคนชิโก นี่จ้ะ มันก็จะ
あとおしっこ。
อายะเกอ นี่ค่ะ
あとおしっこ。
ครั้งแรกมันอาจจะไม่สวยงามเนาะ แต่ครั้งต่อไปก็จะชวบนี่ค่ะโอเคแล้วค่ะ ให้ชุบขยับมาทางนี้ค่ะให้ตอดตอดมาสักหน่อยเดี๋ยวใส่น้ำมันอีกสักหน่อยเนาะ โอเค นี่จ้ะสุดท้ายแล้วค่ะใส่ลงไปเลย อืม นะคะใส่ม้วนชีสเยิ้มๆนะ อืม น้องกินทำกินเองมันจะอร่อยจ้ะทุกคนจ้ะอ้าวเก็บค่ะ
おしこら。
ถ้าเราอยากใส่ชีสเราก็ต้องเฮ็ดกินเองทีนะคะทุกคนนะ
どうぞ。
อืม พ่อกับลูกไปหาซื้อ ของกินเล่น <laughs> แม่บอกแม่ทำอันนี้ไง หอมมากค่ะ แล้วเราก็มีอันนี้ค่ะ เราจะทำเบนโตให้ดูนะคะทุกคน
どうやってんの？
เอาละเอาละทำランチランチเนาะ
どうやってんの？
อย่าให้พ่อทำให้ลูกกับป้านะ แม่ทำไม่ว่างลูกก็ได้นี่จ้ะเหลืองแล้วนะคะ ランチเนาะ เดี๋ยวเราเตรียมข้าวก่อนเนาะเตรียมข้าว เตรียมข้าวให้พ่อ กลิ้งทะเลเนาะเอาแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะทุกคนจ้ะ แม่จะเอาแบบง่ายๆเลยค่ะแม่บะเฮ็ดเลยค่ะอืม กลิ้งทะเล อร่อยค่ะอันนี้นะโอชิ นี่ นี่จ้ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้ก็จะมา เตรียมนี้เลยค่ะ ไว้นี่ก่อนนะ อุ่นสักหน่อยค่ะอาจจะไม่เจ็บ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเสร็จแล้วเนาะนี่ก็จะได้พอดีเลย แม่จะทำให้ แม่ใส่ข้าวง่ายๆจ้ะ <laughs> ชิง ชิงเอาค่ะด้านนี้ นี่จ้ะ ชุบนี่เห็นไหม เห็นไหมก็ โอเค นะคะ นี่ค่ะ ใส่ข้าวลงไปเนาะทุกคนงั้นก็ราดนี่เลยค่ะ กินทะเลราดลงไปค่ะทุกคน
わかった。
เยอะไหม เดี๋ยวก็ แม่จังจะเอา ทำก่อนนะ นี่จ้า
いた。
แม่จ๋าเก่งจังเลยค่ะ
ここないなだ。こりのこり、幼稚園がでこりのこりね、あの、ここ終わっちゃったの、こりのこり。
จ้า อ่าฮะฮะ ใช่ จ้านี่ค่ะ
こりのこり終わっちゃったの。
มันก็จะใส่ในไข่เจียวเมื่อกี้ค่ะทุกคน
こりのこり終わっちゃったの。
นี่ค่ะ
こり
ว้าว
のこり終わったの。
ใช่
こりのこり。こりのこり小さい
จ้า ไปไปใส่กางเกงให้เรียบร้อยลูกจ้ะ
このも。
โอ้ยแล้วมา
私は
บอกกับแม่เสืออยู่นี่ค่ะ นะคะ
ズボンから入って、ズボンが入って、
จ้า มันก็
ズボンが出てきた。
ก็อ่านะอันนี้ไอ
ズボンが出てきた。
อันนี้เป็นปลานะคะปลา อ่ามากุโรมากุโร ยากุ
ママ。
ไม่พอ อืม
知らない。クランから取ってこない。
อืมอืมใส่ลงไป
見だけ、見だけ、見だけ、
อืม
見だけ。
อันนี้จะเป็นของป๊าป๊าเนาะทุกคนเนาะ ป๊าป๊าเสร็จละ อันนี้เราจะใส่อะไรดีนะคะของป๊าป๊าเนาะ ค่ะเราก็จะมีอีกเมนูหนึ่งจ้ะเกี๊ยวซ่าแบบ สำเร็จค่ะ <laughs> มานี่สำเร็จค่ะเฮ็ด เฮ็ดมาแล้วบ่ใครกินค่ะนี่จ้ะ แม่ก็จะเอาลง เอาลงเนี้ยค่ะทุกคนเรียง เอาเนี้ยใช้มือเนาะ เพราะว่า ให้ตะเกียบก่อน ให้ตะเกียบหน่อยนะ มันเย็นค่ะ ไม่ใช่เกี่ยวกับวัฒนธรรมทุกคน อืมแล้วก็มาเรียงกันค่ะเรียงกัน ชัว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  แต่จริงๆแล้วแม่ก็ล้างมือแล้วล่ะค่ะนะทุกคนเนาะเราทำกับข้าวเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดสะอ้านเนาะ จานตัวเตเตโอเตเตอะไรเตกัน ยี่ห้อนี้อร่อย แม่เคยเห็นแล้วจ้ะมันมันกินหลายคนมันไม่ไปกินเห็นไหมคะทุกคนป๊าป๊าก็ไม่ค่อยกินเนี่ยอันนี้วันนี้ป๊าป๊าอยู่ตอนเที่ยงเฉยๆนี่ ปกติเพิ่นไปเฮ็ดงาน ก็บ่ค่อยนั่นเนาะ บ่ค่อยได้เฮ็ดกินนะคะนะนี่ เห็นไหมคะมันจะเติมน้ำลงไปนะ จะยังไม่วุ่นวายของข่อยเลย นี่แล้ว นั่น นี่จ้ะเอาน้ำลงไป ไม่ใช่ น้ำเสียงจะมาเด็ก อันนั้นก็ปิดฝานะคะหาฝาปิดก่อน นี่ค่ะ ระหว่างรอทำของมาริจังรอค่ะทุกคน มันทำของมาริจังรอเนาะ มันจะเป็นโรเมนโตมาริจังก็จะกินคาเลนข้าวเราทำไปแล้ว ไข่แม่ใส่ไปซื้อแต่เพิ่นบ่ค่อยกินหรอกค่ะทุกคนจ้ะมาจังไม่ค่อยกินทอดไข่นะ เหมือนกันของฟ้านั่นแหละค่ะ อันนี้อร่อยมากเลยจ้ะคาราเกะแบบมากุโรทำเนาะมากุโรที่เป็นเนื้อเนื้อซีนในลายเขาแช่เย็นพายเห็นไหมคะทุกคนแม่ก็เลยเอามาทำอันนี้ อันนี้แม่จะใส่คาเลเนาะ เหลือเกี๊ยวซ่าอยู่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะรอคาเลเนาะ อัมปะมัง <laughs> คาเลเลยสื่อของเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยจะไม่เผ็ดนะอันนี้ค่ะมีสองอัน แม่ก็จะ จิ้มก่อนค่ะจิ้มก่อนเนาะ เอาถ้วย เหมือนจะไม่พอนะทุกคนเนาะเอาสองอันเลยค่ะเอาหมดเลยค่ะ อันเล็ก สำหรับเด็กน้อยเนาะ ไปชิมค่ะ ชิม ประมาณสี่สิบนาทีเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เราก็ต้มไปเรื่อยๆเนาะร้อนเกินไปเอาผ่อนลงเนาะต้มให้มันสุกก่อนจ้ะเดี๋ยวมันก็จะแห้งไปเองเนาะ มันเกี๊ยวซ่าเนาะเขาต้องต้มอย่างนี้นะทุกคนเนาะ ปรับอุณหภูมิให้มันเหมาะๆ โอ้โหนี่ก็เยอะมากเลยขยะ หันมาทางนี้ก็จะไปเก็บขยะ พ่อของลูกเสร็จแล้ว นี่ของเจ้าอันนั้นนี่
これちょ、チンや、ちあ、ち
อ่ะ入らないの？
えあれ食べん、な、何が
あ、かけたじゃないの？もうかけたよ。
かけたどこ
ค่ะน้องมะลิจังนี่ค่ะทุกคน
あ、無理だよ。無理。
เอาละวัตตา
ママ、暑いなのな。
แล้วค่ะทุกคนจ้าของมะลิจังค่ะนี่ของน้องมะลิ
え
マイションカレー。
จังเนาะ อ่า นี่ค่ะเกี๊ยวซ่าของเราน่าจะได้แล้วนะทุกคนนี่ก่อน จานจานมันใหญ่ไปนะนี่เอาจานเล็กๆไป ห่อนเลยค่ะทุกคนจ้ะ ว้าวค่ะ น่าทานไหมคะทุกคนจ๋าเกี๊ยวซ่าค่ะ นี่ว้าวมากินกันเลยจ้ะ เมนูของแม่จ้ะทุกคนจ๋า ขนมจีน ขนมจีนลวกใส่เห็ดเนาะเนาะ เห็ดนางฟ้าบ่คล้ายๆเห็ดนางฟ้าแล้วก็ นี่ค่ะง่ายๆค่ะทุกคน ราดเลยค่ะเนาะ ถ้าเป็นขนมจีนนะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ โอจิโซ่มากค่ะไก่ทอด นี่จ้ะนี่เป็นเมนูของคุณแม่นะคะทุกคนจ้ะ ขนมจีนกลิ้งทะเลค่ะแกงเขียวหวานค่ะนี่จ้าไปกินกันได้จ้าเอาเลยเลยเลยโอ้ขอมจ้ะเนาะ มันจะทุกคนจ้ะ หลังจากที่นั่นมาชิมกันจ้ะ <laughs> ง่ายๆค่ะ <laughs> แกงเขียวหวาน แบบจิ้งเอาเนาะ พอกับลูกกินแต่มื้อละ หมดแม่จะเสร็จเนาะ คาราเกะ
ママ待ってね。まちゃんから空っぽ。
หืม <laughs> เก่งมากค่ะ
ママ、ママ遅い。ママ遅いね。
อ๋อแม่ก็ทำอยู่เนาะ
パパ早いね。
ว่าแม่จะเห็ดเนาะ
まいちゃん空っぽ。
ให้ไทโมกินกันเนาะ
うん、怖いするから。
ถ้าจะไปกินข้างนอกไม่รู้จะกินอะไรทุกคนจ้ะ
あれだった、あれだった、だから。
ไม่อยาก ไม่ได้ให้กินเองค่ะ ไก่ทอดอะไร อืม ไก่ทอดทรงเครื่อง อืม จิ้มลูกหอยทอดหอยเจียวน่ะ อ้าวมันตีหัวกันเห็นไหม นั่นเรื่องฉันเนาะ
最高。
ดำนะน้ำนะ นี่เหรอ ไปกินมาก็หมดแล้วค่ะทุกคนจ้ะ นั่นถ้าเองมันเผ็ดเห็นไหมจ๊ะมันเผ็ดจังไรพ่อใหญ่ก็กินยังไม่ได้ มาทอด อร่อยมากค่ะเยี่ยงจานมันก็ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้แม่จังก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนจ๋าขอบคุณมากนะคะที่รับที่รับชมนะคะเนาะ พลาดประการใดแม่จังขอโดยขออภัยด้วยค่ะ แม่จังเสียงดังไปหน่อยก็พอ <laughs> มื้อนี้บุญไหว้กับบุญไหว้ทำกับข้าวบุญไหว้นะคะทุกคนนะกินข้าวบุญไหว้ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ แค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย